มากก็ไอ้ตัวนี้ มากกูนี่ บิกกี้ บิกกี้ ด้วยจริงไม่โตเลยกว่าบ้าน ใส่เสื้อดุมเป็นราวเลยฮะ เออเด็กกางเกงซิบแตกไอ้เลย ไปบิกกี้ไปอาบน้ำนอนต่อจะไปโรงเรียนเรา วันนี้ใจไม่ไปอ่ะวันอาทิตย์อ๋อ แรงได้โอ้กูกูดินนะของกู ในปนในแล้วนั่งแก้วจังมา ผมไม่เล่นแล้วนั่งไงผม หาโยกกูพอเล่นนั่งแล้วได้จะมาโยก ก็ร้องเพลงร้องเพลงเพลงกูร้องได้ เพลงลุงเป็ดได้ไหมได้แต่เคยต้องทำกอบไม้กู มากูทำมาเองหลอกว่าเอาตังนั่งบอก ทำเสียงกบ กิ้ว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  ฮียี่ยี่ ฮียี่ กบเลยกบกว่าได้นะอ้าว เหยียดมันกูตีมกใบหมดนี่แหละ พี่พี่วันนี้ลงเลยที่ ลงเลยแก กูตะรองแต่ว่ากูตะรองกูรองกันรำกันควร นี่เออ กูรำแต่การรำของควรเป็นจังหวะไม่ใช่รำเหมือนสู้รำตามมันรบออกตายแบบนั้น สู้รำแบบนั้นเรียกเจอแต่โอ้งไง แต่รำเพื่อแต่กูข้อดนตรี ข้อดนตรีตีปีเอาหลกก๊อกกับกล่องจึงตรงไว้นะเอา หลกก๊อกกับกล่องจึงเออ หลกแซกไม่ต้องแรงหลกแซก เออ สั่งจะบอกเลยหลกแซกไม่ต้อง คันรำมึงเละไหนกันนะ เล่ตีนว่าแกมาเล่ใจตายต้อยอ่ะ เจ็ดแม่เจ้าดอนกูใจอย่างตุ้มขี้ตั้งงานเหลาแหละ เดี๋ยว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  ตอมบ้ากันวะ ใช่เมื่อตอมบ้ากันจัดบอกก็ว่าไม่ต้องตีหลักหมึกเล่าเดี๋ยว เอาเอาเอา ตอมบ้ากัน เอาหลกแซกกันนะนี่หลกแซกกู อ่า เออเออ เออเออ นี่ลักษณะว่าคำที่เราไม่มองที่เราออกลีลาได้เต็มที่ ถ้าพอมองนัดนัดก็เร็วเราขี้การซอยตีนเราขวบก็ได้ ทีนี้ก็ยังได้กินแล้วกินเป็นแล้วเตียน ถ้าสมมติว่าเดินไม่รอดแล้วกล้าซัดหมดแล้วมองนัดแล้วแต่เพื่อนยังไงรำเลย ใจมือ ถ้ายกมือไม่รอดยกแต่ว่าบ้าก็ได้ ล้างหน้าเจ็ดมาโบรักเพลง เล่ตีนวะแก้วอ๋อ เล่ตีนเล่ตีนเล่ตีน กูลืมไปลองเล่ตีนมึงได้ไหม ถ้ากูเป็นนักร้องกูเป็นแดนเซอร์มึง อ๋อถึงไว้เลยจัดจ้าเหมือนเดิม ไอ้นั่นก็มันเจือจริงโตอ่ะแก อ๋ออ๋อเวิร์น อ๋อโตมั่งที่มึง รู้ไอ้โตที่ ฮะ ไม่เป็นก้าวกูอ่ะ ไป ได้พ้น กินข้าวน้อยกินข้าววัด ได้พ้นได้พึ่งวัดเออไปพึ่งวัดก่อน เบอร์นี้พึ่งวัดก่อนเพื่อได้ทุนจากอาจารย์ตัวเดียว เราไปยืมเบี้ยวัดยังไงแก ทำไมปล้นก่อนวะ ปล้นเออตัวเดียวใจไปมึง เมื่อใจกิ่วกิ่วทองต้องพึ่งวัด เราเดินตัดป่าไม้ ดังที่ไม่ปรารถนา อันมาเรียกแก้วกับตอซอกโยตา แม่มโยตากูมึงเออกู ผมปล้นป้าไปละ อันมาเรียก แก้วกับตอซองเพื่อนยาเลบากนา โยคีในตอนนี้มากราบไว้ แทมนายบอกความทำตัวละสิ เราไม่นึงมาพึงวัดตาโยคี เพราะเบียร์ตังเราไม่มี ตอนนี้จึงได้มา ยี่แก้วใหญ่กับผ้ากายมากรบ ไม่ปลื้อกับชีดยาเร็ว ตอนนี้แก้วใหญ่กับผ้ากายมากรบมานบนบ กราบกราน ตันอยู่ที่ ข้าวปลาประเบียมดกดเต็มที่ขึ้นหลกเนียงก็ไม่มี ตั้งตั้งแต่ไม่ไว้เรียกว่า โต้นายกับป้าใครมากราบกราน ตามต้องการไม่หนึ่งอาจารย์เออ จึงมา ปากกายมากราบกัน เมื่อมาพบท่านที่วัดว่า โตไว้ตาโยกี คนเด็กกี้ติดวอน แต่ลงพื้นแล้วเสียยืมลงที่ กับพรื้ไปออกกี้ติดวอน เจอไรอะยอต้องกับนามคุณไรอะลูกจำนานแตง ไรอาจารย์ตามนามคุณนะครับ กองใจเหรอ ไม่ใจกองใจ แต่เตะตามนี่ซ้ำไกลไกลกับเพื่อนชาติ เพื่อนท่านอาจารย์เจอไรอะ โยมถุง โอ้ อันว่าพอลุงป้อมมัน แล้วพอโยมต้องเจอเพื่อติน นายตินกับนามคุณจำนันแตง มันเพิ่งเปลี่ยนไรมึง เด็กนุ่มนามคุณเอิญนั่นแหละเพิ่งเปลี่ยนนี่ครับ เพิ่งเปลี่ยนจากเด็กเผื่อหน้าเรื่องลูกคนนี้ นายยอดต้องจำนานแตงกับ นายแก้วนามคุณไรอะกุกคุยกับ คนนัวโตกับ นามสกุลควันตอง นามคุณก็ยังมาเบี้ยนลงบนหัวกูเลย ไปควันปลาเอิญไม่ได้ยังไม่มาควันตอง นายโต้ควันตองครับ ป้อมนามคุณจำนานแต่งโต้ครับ นั้นจำนานแต่งแต่กูนี่นะที่นึง แล้วมาใจกันละโยมจนนี่ครับ ปั้นพลื้แต่ได้จนนะจีบแม่ไม้แต่เด็ก จีบแม่ไม้กับแม่ไม้มั่งจีบเป็นนักร้อง โยหลานสกาผมไปกลองนักร้องตึง ในเมืองเนาะ นักร้องร้านอาหารกับ มันบ้านี่กลองพวงมาเลยนักร้องเยอะ พ้นไม้ซื้อไปให้ จนหล่อเลยตัดยางได้ที่จำเท่โรยกองพวงมาเลยเป็นปั้น ยืมเพื่อนมั่งจำนั้นรถมั่ง มึงก็กูเว้นกลองโย ไอ้โตโยตึงร้อนนุ่งไปกลองพวงมาเลยตึง ในเมืองก้นอ๋อกูเห็นกูดูแล้ว แต่มึงไม่เจอเออพวงมาเลยอ๋อแล้วปักเจอใจจ้องกลางต้นลุย น้อยไอ้มึงนึกแต่ว่าจากร้อนบีบุญว่างไอ้ตึงก้นจ้านเจ้าตั้งในน้อยอยู่ จ้านเจ้าพวงมาเลยโยน พวงมาเลยมั่งก้องที่นักร้องจอบเป็นเนี่ย อาวุธส้มดอกม่วงก็จะตั้งเลย